สวัสดีนะครับทุกคนเราวันนี้ก็จะพามา นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงกันนะทุกคน ซึ่งตอนนี้เขาเปิดทดลองใช้มาให้เราเนี่ยเดินทางได้ฟรีนะ ซึ่งตอนนี้ก็ เป็นการเดินทางที่โยจะลองเดินทางจากเกษตรเนี่ยกับรังสิตนะ เพราะว่าวันนี้โยแวะมาทำธุระแล้วก็ลองใช้การเดินทางที่นี่ซะหน่อยสิว่าการเดินทางของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าอยากมาลองโยแนะนำว่าช่วงนี้ก็ดีนะ เพราะว่าไม่มีคนเลยนะทุกคนโควิดเนี่ยหายห่วงได้เลยและที่สำคัญคือลมแรงมากทุกคนแล้วตอนนี้โยก็กำลังจะเดินไปที่ ตรงประตูที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่เช็คอินสิ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะที่ผ่านบัตรเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาจะเป็นที่ให้เราเนี่ย เช็คอินฟรี แล้วก็ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะทุกคน แล้วตอนนี้นะเราก็เดินขึ้นมาบนชานชาลาแล้วนะทุกคนคือชานชาลาเนี่ยคือโล่งมากไม่มีคนเลย ก็จะมีพี่เนี่ยที่เขาบอกให้เราเนี่ยยืนหลังเส้นสีเหลืองนะเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของเราเนาะ
โอ้ยรถไฟสีแดงตื่นเต้นจังเลย
และนี่ก็จะเป็นวิวสองข้างทางที่เรานั่งผ่านจาก เกษตรไปถึงรังสิตนะทุกคน ซึ่งถ้าใครเนี่ยลองเดินทางก็จะได้มาชมวิวข้างทางประมาณนี้เลยนะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีรังสิตแล้วนะ ตอนนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย